สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนวิธีการนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ให้นักเรียนทำตารางประมาณนี้เลยนะคะ แบ่งออกเป็น 1 2 3 4 5 5 คอลัมน์นะคะจำนวนแถวเนี่ยนักเรียน ไว้ค่อยทำก็ได้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยเราจะ พิมพ์ วันที่รายการ รายรับรายจ่ายคงเหลือนะคะ มีทั้งหมด 5 คอลัมน์นะคะ ใน แถวแรกนะคะ ให้นักเรียนกดผสานเซลล์นะคะ ผสานเซลล์นะคะ ถ้าครูกดตรงนี้ อันนี้จะเป็นการแยกเซลล์นะคะ ให้นักเรียนลากแล้วก็คลุมดำนะคะ แล้วก็ไปที่ผสานเซลล์นะคะ เราจะได้เป็นเซลล์เดียวกันแล้วนะคะ ต่อมาอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราใช้ทั้งหมด 2 แถวนะคะ โดยการทำการผสานเซลล์เหมือนกันนะคะ คลุมดำแล้วก็ผสานเซลล์นะคะ เหมือนกันเลย ตรงนี้เราไม่ต้องผสานนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นักเรียนสามารถใส่เส้นขอบได้นะคะ ซึ่งเส้นขอบเนี่ยเราจะทำการคลุมดำนะคะ แล้วเราค่อยมาลากตรงนี้นะคะ เส้นขอบทั้งหมด ถ้านักเรียนไม่ต้องการ นักเรียนก็เอาเส้นขอบออกนะคะ ไม่มีเส้นขอบประมาณนี้เลย ถ้าเราต้องการเส้นแค่ขอบนอกนะคะ นักเรียนก็สามารถกด ขอบนอกได้นะคะ ประมาณนี้ ถ้าเราต้องการขอบหนา นักเรียนก็เลือกได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ครูขอย้อนกลับก่อนนะคะ เราก็จะได้ แต่ละวันแล้วนะคะ นักเรียนก็บันทึกลงไปเลยนะคะ วันที่ 1 กันยา 2566 นักเรียนสามารถมาเลือกวันที่ได้รูปแบบวันที่นะคะ ปึ๊บ เราก็ไปเลือกวันที่นะคะ แล้วก็เลือก ว่าเราต้องการรูปแบบแบบไหนนะคะ เป็นแบบไทย ประมาณนี้ก็ได้นะคะ ถ้าพศนะคะไม่ตรงนะคะ นักเรียนลองมา ปรับดูนะคะ เปลี่ยนจากพศเป็นคศนะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ ลองมาเล่นดูนะคะ ถ้าไม่อยากได้ ฟอนต์ตัวไทยนะคะ นักเรียนก็ลองเปลี่ยนดู เลือกตามความเหมาะสมเลย ประมาณนี้ แสดงว่าตรงนี้จะเป็นเดือนขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็พศประมาณนี้นะคะ รายการแม่ให้เงินมา 100 บาท จ่ายไม่มีนะคะ เราก็จะคงเหลือ 100 นะคะ จ่ายเราก็ใส่0ลงไปปุ๊บ วิธีการคำนวณนะคะ เราก็จะใช้เครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วก็มาคลิกที่เซลล์ที่เราต้องการเป็นตัวตั้งนะคะ หลังจากนั้นทำเครื่องหมายลบนะคะ แล้วก็เลือกเซลล์ตัวลบนะคะ หลังจากนั้นกด enter เราก็จะเหลือ 100 บาทเหมือนเดิมนะคะ ดูจากช่องแท็บสูตรนะคะ จะใช้เท่ากับ C4 คือ 100 นะคะ ลบด้วย D4 นะคะ ก็คือ 0 นะคะ เราก็จะได้ 100 บาทเหมือนเดิม ซื้อขนมนะคะ 20 รายรับไม่มีนะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้เท่ากับนะคะ แล้วเลือกที่ช่อง E4 นะคะ หลังจากนั้นลบ นักเรียนสามารถพิมพ์คำว่า 20 ก็ได้นะคะ เราก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการพิมพ์ล่ะคะ ลองดูนะคะ ซื้อข้าว 30 นะคะ ตอนนี้ครูจะลองนะคะ ใช้สูตรก็คือเท่ากับแล้วพิมพ์ด้วยตัวเลขนะคะ เท่ากับตรงนี้ความจริงเนี่ยถ้าเป็นการคลิกนะคะ เราจะเร็วกว่านะคะ แต่ครูจะทดลองเอา 80 นะคะ ลบ 30 นะคะ Enter ก็จะได้เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่าลด 10 บาท เท่ากับ 50 ลบ 10 Enter ให้นักเรียนทำแบบนี้นะคะ ไปทั้งหมด 1 เดือนนะคะ ใน 1 วันเนี่ยจะต้องมีทั้งหมด 4 รายการนะคะ เวลาทำนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ กดบันทึกไว้บ่อยๆนะคะ ไม่อย่างนั้นงานนักเรียนจะหาย สวัสดีค่ะ